สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับนี่สวนบอนสีแห่งหนึ่งครับที่จังหวัดกาญจนบุรีแต่อยู่ที่อำเภอไทรโยคนะครับไปไปดูข้างในครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับไปดูกัน นี่ครับผมแอบเห็นสองท่านนะฮะทั้ง ผมเรียกอาจารย์นะเรียกอาจารย์ช้างกับคุณเสือกำลังเตรียมตัวอยู่นะฮะนี่ อาจารย์สวัสดีครับคุณเสือสวัสดี
ครับสวัสดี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 ครับ
นี่อันนี้อาจารย์ช้างนะครับอ่านี่น้องเสือนี่ เรื่องเรื่องเรื่องวันนี้ผมนัดเอาต้นไม้แล้วก็ผ่านเซอร์ไพรส์ครับไม่ได้เตรียมเลยก็เดี๋ยวเร็วๆเลยนะครับวันนี้ไม่มีบทไม่มีสคริปต์ทั้งสิ้น
ครับ
นี่
วันนี้สดๆเลย <laughs> น่าจะบอกล่วงหน้าจะได้แต่งหน้าไว้ก่อน <laughs> เออครับผม
อาจารย์เอางี้ดีกว่า ที่ผมจองไว้อะ
ครับ
อะไรนะแสนสลาลม
แสนสลาลมครับแสนสลาลมอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะครับ
เดี๋ยวดูครับ ว่าที่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่มีนะครับผมไม่มี ค่อนข้างหายากจริงๆหายากที่ผมพูดเนี่ยคือฟอร์มสวยและป้ายสวยมากเดี๋ยวเราไปขอความรู้จากอาจารย์เลยดีกว่านะครับนี่ครับทุกท่าน โอ้ป่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆกันเนี่ยผมวางก่อนนะนี่ นี่เลยครับ
แดดมันแรง
อันนี้อันนี้ที่เห็นสภาพเหี่ยวไม่ต้องตกใจนะครับพอดีอย่างที่ผมเคยบอกหลายท่านแล้วเวลากลางวันเนี่ยไม่ควรเปิดตู้บอนสีเอาบอนออกมานะครับจะเหี่ยวแบบนี้แล้วก็เมื่อกี้ผมถามอาจารย์เบื้องต้นแล้วอาจารย์เปลี่ยนดินไปนิดนึงก็เลยใบเขาเรียกว่าอะไรนะ
กำลังอยู่ในช่วงปรับตัว
อ่าไม่ต้องตกใจนะครับทุกท่านเป็นเรื่องปกติมากๆเลยอ่าทีนี้เดี๋ยวขอความรู้จากอาจารย์อาจารย์ครับผมพูดตรงผมไม่มีสารสลาลมเลยนะเลี้ยงบอนมาสองสามปีแล้วเนี่ย แล้วที่สำคัญผมเป็นคนที่ชอบใบป้ายนะครับทุกท่านแต่ผมไม่มีตัวนี้จริงๆมันหาได้แหละแต่อย่างที่ผมเคยบอกหลายท่านว่า ถ้าบอนไม่สวยจริงผมไม่เอา แล้วผมชอบเลี้ยงตรงตามสายพันธุ์ทีนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ช้างแนะนำครับว่าตรงตามสายพันธุ์เป็นยังไงมาครับเดี๋ยวมาฟังความรู้ด้วยว่าไปพร้อมๆกับผมเลยนะฮะพูดตรงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวฟังอาจารย์ช้างครับอาจารย์ช้างนี่เลี้ยงบอนมาผมว่ายี่สิบกว่าปีมาฟังความรู้ครับเดี๋ยวอาจารย์ช้างแบ่งปันให้ อาจารย์ ทำไมถึงชื่อแสนสลาลมครับ
แสนสลาลมนี่แผงมาจากแสนคำแมนนะครับ
อ่าฮะ
ตั้งแต่จะบอกว่านานมากเลยบอนตัวนี้เป็นบอนเก่านะครับ
ครับ อ่าฮะ
ถ้าแสนคำแมนก็คือจะเป็นลักษณะบอนใบไทย
ครับอาจารย์
เราจะดูได้ไงว่าเป็นบอนป้ายก็คือเราจะดูสะดือถ้าเกิดสะดือเขียวป้ายแดงนะครับ
อ่า เดี๋ยวสักครู่เลยครับอ่ากล้องมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมา
ครับสะดือเขียวป้ายแดงนะครับเราเราจะไปมองว่าพื้นที่ที่เขาแดงมีมากมีน้อยหรือพื้นที่
อ่า สะดือคือตรงนี้นะครับอ่า
ใช่สะดือใบตรงนี้นะฮะถ้าเกิดสะดือเป็นสีเขียวก็คือว่าอ่าสะดือเขียวป้ายแดงอย่างนี้คือเป็นบอนป้ายแดงนะครับจะดูลักษณะดูอย่างต้นนี้จะเห็นชัดเจนนะครับจะเห็นชัดเจนมาก
อืม โอ้ ป้ายสวยมากครับทุกท่าน
ใช่ครับ
นี่
สะดือเขียวป้ายแดงแล้วก็ บอนตัวนี้จะมีความเหมือนมีความคล้ายถ้าต้นเล็กๆจะแยกกันไม่ออกเลย
ครับ
จะมีความเหมือนความคล้ายกับมุกดาหารซึ่งมุกดาหารเป็นบอนใบไทยนะครับ บอนตัวนี้นะครับมีความเหมือนความคล้ายกับบอนหลายชนิดยกตัวอย่างบอน
อืม
มุกดาหารนะฮะดูจาก
อ่ะมาดูใกล้ๆมาดูใกล้
ดูลักษณะสะดือแดงนะฮะสะดือแดงแล้วก็ป้ายสีเขียวนะครับแต่เมื่อโตขึ้นจะเห็นความชัดเจนว่าเป็นลักษณะเป็นบอนใบไทยนะครับแต่แสนสลาลมจะเป็นบอนใบกลมนะครับพื้นเขียวป้ายแดงนะฮะ
นี่ อ่าขออนุญาต
ถ้าวางวางเทียบกันจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนครับ
อ่านี่ครับทุกท่านหลายๆท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาเลี้ยงบอนสีนะฮะขออนุญาตชี้นะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าสะดือ
เขียว
อ่าสะดือเขียวครับคือใบเป็นเขียวตอนนี้สะดือแดงอ่ะอันนี้แสนสลาลมนะครับทุกท่านอันนี้มุกดาหารนี่เนี่ยครับเราให้ดูให้ตรงสายพันธุ์นี้ครับ
ครับ
ก้าน
ต่อเลยครับอาจารย์
ก้านด้วย
ครับถ้าถ้าเปรียบเทียบสีก้านนะครับถ้ามุกดาหารจะมีความเป็นก้านสีผักปังนะครับ
อ่า ครับ อ่าออกแดงๆนั่นเอง
หรือ ออกสีแดงครั่งนะครับแต่ถ้า
อ่าดูแสนสลาลม
แสนสลาลมนะครับก้านสีเขียวมีสะพานหน้าครับ
สีเขียวนะฮะไม่ใช่แดงๆนี้นะครับทุกท่านไม่ใช่นะฮะ
ใช่ครับมีสะพานหน้าเห็นชัดเจนนะครับ
สะพานหน้าคืออันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับผมสะพานหน้าทางด้านนี้อ่าแสนคำแมนก็เหมือนกันนะฮะก้านสีเขียวแล้วก็มีสะพานหน้าเช่นเดียวกันครับ
นี่ นี่นี่ดูดูมุกดาหารที่ต้องเสืออีกต้นหนึ่ง นี่ มุกดาหารนะครับเขาจะเป็นใบไทยนะครับทุกท่านแล้วก็สะดือเขาจะแดงนะครับ นี่แต่ถ้าคนไม่รู้นะฮะอันนี้มุกดาหารเหมือนกันนี่ ในตอนแรกๆเนี่ยเขาจะไม่ใบไทยใบไทยต้องปลายแหลมแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวบางคนไม่รู้ว่าออกเป็นใบกลม
แรกๆจะกลมๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ดูยากครับตอนเล็ก
ถามว่าทำไมถึงต้องมาจำแนกให้ดูเพราะว่าคืออย่างนี้ครับแสนสลาลมเนี่ยเขามีมูลค่าที่แพงกว่ามุกดาหารครับ อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์ต่อเลยครับนี่
ครับก็บอนบอนเก่านะครับเวลาผ่าหรือแยกหน่อนะครับ
อ่า
ก็จะสามารถแผงไปได้อีกถ้าเกิดผ่าเป็นชิ้นเล็กเป็นแสนคำกรองฮะแสนคำกรองนะครับ
ครับ อ่ะมีด้วยอาจารย์
มีครับผมจะเป็นลักษณะเป็นบอนใบแดงทั้งหมดเลยครับชื่อแสนคำกองนะครับก็อันนี้เป็นเสน่ห์ของบอนสีไทยของเรานะครับซึ่งบอนทั้งทั้งหมดนี้ก็เป็นของรังบอนสีสวนแม่นาง
โห อ๋อ อืม อ่า
วันนี้นะครับพี่เอได้มาเยี่ยมรังบอนสีสวนแม่นางก็รู้สึกว่ามีความสุขและก็ยินดีอย่างมากที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกๆท่านนะครับ
ครับ อืม ก็เดี๋ยวให้อาจารย์พาไปเดินดูหน่อยนะ นี่ครับทุกท่านในบรรยากาศนะครับวันนี้ไม่ร้อนนะครับเมืองกาญถือว่าไม่ร้อนนะครับในรังบอนสีสวนแม่นางนะครับ นี่ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ช้างกับคุณเสือพาเดินชมนะฮะ อันนี้นี่อันนี้เป็นโรงครับสามารถเข้าไปดูได้นะฮะ นี่อันนี้ชำไม้หลายขนาดครับ
ลงอบ ลงบ่ม
ที่นี่เขาจะขายราคาส่งนะครับราคาเป็นแม่ค้าก็ได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ของอาจารย์ช้างกับคุณเสือไว้นะครับใครสนใจก็โทรมาตามนี้ได้เลยนะครับ คือต้องบอกเลยนะครับผมโชคดีมากที่ได้รู้จักอาจารย์ช้างกับน้องเสือครับเพราะว่า ในในกลุ่มบอนสีเนี่ยนะ อาจารย์ช้างเนี่ยถือว่าอยู่อันดับต้นๆสายอนุรักษ์บอนเก่าเลยนะครับ เรียกว่ามารังบอนสีสวนแม่นางเนี่ยบอนเก่านี่ครบมากเชื่อไหมครับทุกท่านบางตัวเนี่ยผมยังไม่รู้จักไม่เคยเห็นเลยนะฮะป่าเดี๋ยวพาอาจารย์ไปดูเบื้องต้นเท่าที่มีแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้อาจารย์บอกว่าทำไม่ทันเลยนะครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นอยากจะบอกพี่เอก่อนว่ารังบอนสีสวนแม่นางเรามีประวัติความเป็นมานะเราใช้ชื่อของแม่
ครับอาจารย์ อ่า อ่า
มาตั้งแม่ชื่อนางนะครับเป็นรังบอนสีคนสมัยก่อนเขาจะไม่ใช้คำว่าสวน
ครับ อ่า
คนสมัยก่อนจะใช้คำว่ารัง
ครับ
ซึ่งคำว่ารังจะมีบอน
ครับ
ทุกๆชนิดจากการผสมเกสรเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็เป็นบอนเก่าอื่นๆที่ที่มีการอนุรักษ์ไว้นะครับส่วนรังบอนสีสวนแม่นางก็เป็นชื่อของแม่เอาชื่อแม่มาตั้งนะครับผม
ครับ อ่า นี่
ครับ
นี่ก็แค่อาจารย์เกริ่นที่มาที่ไปของสวนก็ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเลยครับนี่ปะ อาจารย์แนะนำเลยครับ
ครับ
อาจารย์นู่นอะไรครับป้ายสวยมากเลย
อันนี้เหรอครับขุนไกรตับขุนช้างขุนแผน
ขุนไกร อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์หยิบขุนไกรให้ดูครับทุกท่าน
ครับ
นี่
อันนี้ชื่อขุนไกรตับขุนช้างขุนแผนขุนไกรสามารถแผงไปได้อีกสองตัวนะครับชื่อนกสุดแสวงแล้วก็ตาหลอนะครับถ้าพื้นเขียวหายไปเรียกว่านกสุดแสวงถ้าพื้นตรงสีแดงหรือสีม่วงตรงนี้หายไปก็จะเรียกว่าตาหลอจะมีลักษณะเป็นพื้นสีเขียวแล้วก็มีเม็ดสีขาวอย่างเดียวกันครับ
ครับ อืม อ่า แต่นี่คือมีป้ายเขียวอยู่ก็เป็นขุนไกรอยู่ใช่ไหมครับ
ขุนไก่อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะครับเป็นบอนเก่านะครับถ้ารังบอนสีส่วนแม่นางก็จะขายต้นละห้าสิบบาทต้นใหญ่ๆ
โอ้โหถูกมากครับทุกท่าน อาจารย์ผมถามหน่อยผมถามแทนท่านผู้ชมเลยกันอันนี้ใช่นางไหมไหมครับเพราะว่าเห็นมีหลายๆบ้านเลย
ถ้าอันนี้ไม่ใช่นางไหมครับอันนี้คือเจ้าคุณปัจจนึกนะครับเจ้าคุณปัจจนึกนะครับก้านสีเขียว
อ้าว อ่า อ้าว มันแตกต่างกับนางไหมยังไงครับ
ก้านสีเขียว
ก้านสีเขียวนะครับทุกท่าน
ครับก้านสีเขียวถ้านางไหมก้านสีดำ
อ่าก้านสีเขียว เอานะเจ้าคุณปัจจนึกก้านสีเขียวนะครับนางไหมก้านสีดำ
ครับ
อ่า
อ่าความแตกต่างชัดเจนของเจ้าคุณปัญจนึกกับนางไหมนะครับให้ให้ดูที่ปลายดูที่ก้านเลยครับพูดผิดครับ ก้านอันนี้จะก้านดำนะครับนางไหมเจ้าคุณปัญจนึกจะก้านสีเขียวนะครับแล้วก็มีเสี้ยน นี่ครับความแตกต่างที่เห็นได้ชัด นี่ครับความแตกต่างของนางไหมกับเจ้าคุณปัญจนึกนะครับ ถ้าดูเผินๆนี่จะเหมือนกันเลยครับเนี่ยครับ คล้ายกันมาก ที่
เออใช่ใช่
ที่
เนี่ยครับทุกท่านเนี่ยมันเหมือนกันจริงๆฮะ อันนี้อันนี้คือนางไหมนะฮะที่หลายๆบ้านมีนะฮะอันนี้มีทั่วไปนี่เจ้าคุณปัจจนึก
ใช่ครับ นี่อันนี้ถ้าใบเล็กจะเหมือนกันเลยครับ
อืม สังเกต
จะต่างกันตรงที่ป้าย
อ่าการป้ายเนี่ยเจ้าคุณปัจจนึกจะสวยกว่าและสิ่งสำคัญหายากกว่าด้วยครับทุกท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ครับอันนี้อะไรครับเนี่ยรู้สึกว่าผมสะดุดตามากๆเลยต้นนี้
ครับต้นนี้มีชื่อว่านางกิรินีเทวีเป็นนางสงกรานต์ ในเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีที่ผ่านมาใช่ปีนี้คือนางกิมิทานี่คือนางกิรินีนะครับ
ปีที่แล้วนั่นเองอ่า ครับ
ครับปีที่แล้วนี่แพงมากเลยแต่ปีนี้ต้นละห้าสิบบาทต้นใหญ่ๆ
อันนี้อันนี้ต้องบอกทุกท่านก่อนว่าเป็นราคาหน้าสวน
<laughs> ราคาหน้าสวน
สวนที่นี่เขาขายส่งจริงๆครับทุกท่านนะฮะ
ครับ แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับนายทองเหม็นเพราะพ่อแม่ของเขาของนางกิรินีคือนายทองเหม็นครับ
อืมครับอาจารย์โหทุกท่านดูดิครับโดดเด่นเลยนะฮะนี่
ครับการสีเขียวเป็นเอกลักษณ์
ก้านสีเขียว นี่
อ๋อก้านสีเขียวแล้ว
ก้านสีเขียว
อ่ะ ดูใบฟอร์มใบ
แล้วนางสงกรานต์ปีนี้ไม่ทราบอาจารย์มีไหมคะ
นางสงกรานต์นางกิมิทามีครับแต่ว่าโดนเหมาไปหมดเลย
โอ้โห
หมดสวนเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ในราคาต้นละห้าสิบบาทเกลี้ยงเลยฮะ
อืม
หมดสวนเลยนะคะ
หมดสวนเลยครับเหลือแต่ต้นแม่ไว้นะครับ
นี่ครับทุกท่านผมบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นสีพาสเทลนะครับ นี่ยุคนี้ต้องสีแปลกๆแบบนี้แต่บอกไว้ก่อนครับที่เห็นนี่คือบอนเก่านะฮะ ผมสะดุดตากับสีของใบมากงั้นเดี๋ยวเราไปถามอาจารย์กันดีกว่านะครับว่านี่ชื่ออะไรอาจารย์ครับนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นแม่ของหนุมานนะครับมีชื่อว่านางสวาหะถ้าเกิดกัดสีทั้งใบจะสีขาวอมชมพูสวยงามมากๆครับ
อ่า ครับ
ซึ่งมีประวัติความเป็นมาว่าเป็นมีพ่อชื่อพระฤาษีโคดมมีแม่ชื่อนางการอัชรานะครับแล้วก็ไปฟ้องพ่อนะครับ
อ่า ครับ
ว่าเป็นว่าแม่เนี่ยเป็นชู้นางการอัชรานะครับเป็น
อ้าวสังงั้นละ
เป็นชู้มีชู้คือพระอินทร์กับพระอาทิตย์
อ่าฮะ
นะครับก็เลยถูกคำสาป
อืม
นะครับแม่สาปให้ไปยืนตีนเดียวเหนี่ยวกินลมที่เชิงเขาจักรวาลจะพ้นคำสาปเมื่ออาวุธของพระนารายณ์พระนารายณ์อวตาร
ครับ อืม ครับ
เพื่อที่จะมาปราบทศกัณฐ์นะครับก็เป็นอาวุธของพระนารายณ์คทาตีจักสัง
อืมครับ อ่า
นะครับก็กลายเป็นหนุมานนั่นเองนะครับ
อืม อ่านี่ดูใกล้ๆนี่ดูวิธีครับทุกท่าน
เห็นไหมคะบอล
ให้อาจารย์อธิบาย
บอนสีเราได้ประวัติด้วย
ให้อาจารย์อธิบายลักษณะของใบครับ
อ่า
อยู่ในตับรามเกียรติ์ครับ
อ่า ตับตับรามเกียรติ์นะฮะนี่เป็นบอนใบไทยนะครับนี่ โหสีคลาสสิกมากทุกท่านอาจารย์ต้นเนี้ยเท่าไหร่ครับราคาหน้าสวนอ่า
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับผม
นี่โหทุกท่านครับนี่ผมเจอของดีฮะสายบอนคนชอบไม้ป้ายเหมือนผมนี่มาดูใกล้ๆครับตากล้องมาดูใกล้ นี่อาจารย์ผมสะดุดตามากนี่
ครับ บอนสีต้นนี้มีชื่อว่าเทพเทวฤทธิ์นะครับ
ครับผม
แผงมาจากเทเวศนฤมิตนะครับเทเวศนฤมิตอยู่ในตับ
ครับ
สะพานนะครับอันนี้ก็คือเทพเทวฤทธิ์นะครับจะสวยงามมากๆครับ
สวยจริงๆค่ะ
โหต้องบอกเลยคลาสสิกจริงๆครับนี่บอนป้ายแล้วป้ายสวยมากครับอาจารย์
สวยแบบเทพๆเลยครับ
ทุกท่านครับผมเจอของดีฮะสายน่ารักครับมาเดี๋ยวผมหยิบให้ดูแล้วก็เดี๋ยวขอความรู้อาจารย์กันนะครับนี่ผมชอบมากครับนี่อาตากล้องมาใกล้ๆอันนี้ต้องบอกเลยผมมาแบบว่าไม่ได้จ้าอาจารย์ล่วงหน้าเลยฮะทุกอย่างเลยแบบเร็วๆสดๆนะฮะอาจารย์ขอความรู้ต้นนี้ครับนี่
ครับบอนสีต้นนี้ชื่อว่าพญาปัจเจเวกนะครับแผงมาจากพญาเสวตเสวตแปลว่าช้างเดี๋ยวจะให้น้องให้ดูพญาเสวตนะครับซึ่งมีความแตกต่างชัดเจนนะครับ
อ่า ครับ
นี่คือพญาเสวตนะครับ
อ่า
ครับเลี้ยงนอกตู้นะครับอันนี้พญาปัจเจเวกเลี้ยงในตู้ครับเป็นบอนเบบี้นะครับน่ารักน่ารัก
อ่า ครับผมอาจารย์ โหเห็นทุกท่านเห็นไหมฮะผมขอถ่ายใกล้ๆนะฮะอันนี้คือใบเขาจะเป็นเนี้ยไอเป็นพื้นขาวใช่ไหมอาจารย์
พื้นสีขาวกระดูกสีเขียวครับ
อ่าอันนี้ที่เห็นนี่คือ
พญาปัจเจเวกครับ
พญาปัจเจเวกนะครับทุกท่านอ่าแล้วอันนี้ครับ
น่ารัก
พญาเสวตครับ
พญาเสวตนะครับ
พญาปัจเจเวกแผงมาจากพญาเสวตครับ
อ่าทุกท่านอ่าดูดูระยะไกลๆนะฮะเห็นอาจารย์ช้างกับน้องเสือด้วยเลยฮะนี่ นี่ครับพอดีผมอ่ะ
ฮะ
เคยได้ไปแล้วทุกท่านเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าคืออะไรต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งผลงานภาคภูมิใจของอาจารย์นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำเลยครับอาจารย์นี่คือชื่อว่าอะไรครับอาจารย์
บอนสีต้นนี้มีชื่อว่าคุณชายทองห่อ
อ๋อ
ซึ่ง เกสรจากจาก คุณหญิงทองม้วนนะครับคุณหญิงทองม้วนเป็นต้นพ่อนะครับต้นแม่ก็คือ
ครับผม ครับ
พันดาวครับผม
พันดาวพันดาวใบเขาจะเป็นลายแบบนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นลักษณะใบแล้วก็มีเม็ดกระดูกสีแดงนะครับอันนี้ก็คือใบเขาก็เริ่มม้วนต่อไปถ้าเกิดกัดสีจะเป็นลักษณะสีแดง
ครับผม ครับ
เม็ดสีแดงสวยงามมากๆครับพันดาวครับ
อืม ครับ โหแต่เขาเขาน่ารักตรงม้วนเนี่ยแหละฮะ
ใช่เขาห่อห่อเข้าไปข้างในลักษณะเป็นห่อลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม เลยเป็นที่มาของชื่อ
คุณชายทองห่อของรังบอนสีสวนแม่นางครับ
คุณชายทองห่อ นี่อาจารย์จดชื่อหรือจดทะเบียนยังครับ
ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มจดทะเบียนกับทางสมาคมครับผม
โอ้ดีเลยครับอันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับเรียกว่าเอาไปเป็นเกียรติประวัติแก่สวนตัวเองก่อนเลยก็ได้ครับอาจารย์เท่าไหร่ครับที่อาจารย์ถืออยู่นะฮะ
ต้นนี้นะครับปล่อยหน้าสวนที่ห้าสิบบาทครับ
โอ้โหห้าสิบบาทอีกแล้วครับทุกท่าน <laughs> ทุกท่านครับเมื่อกี้ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยคือคุณชายทองห่อนะครับแล้วพ่อแม่พันธุ์เขาหนึ่งในนั้นก็คือพันดาวนะครับนี่
พันดาว
อาจารย์ผมขอความรู้เกี่ยวกับพันดาวหน่อยครับ
ครับลักษณะของพันดาวจะกัดสีแดงนะครับแล้วก็ก้านสีเขียวแล้วก็มีเม็ดสีแดงสวยงามมากๆครับลักษณะเด่นคือเขาจะไม่ยอมทิ้งใบแล้วก็จะกัดสีสวยงามเด่นสะดุดตาลักษณะของพันดาวเป็นแม่อุ้มฝักของคุณชายทองห่อครับ
อ๋อ ครับอาจารย์ครับแล้วทีเนี้ย ผม มีลูกค้าเลี้ยงนอกตู้เยอะมากเลยเรียกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมขอความรู้อาจารย์หน่อยนะครับ
ครับการเลี้ยงบอนนอกตู้นะครับต้องมีเทคนิคอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าการแกล้งบอน
ยังไงครับอาจารย์
อ่าการแกล้งบอนคือการตัดใบนะครับตัดใบเพื่อให้ใบเนี่ยนะครับก็มีลักษณะที่มีการเจริญเติบโตแล้วก็แทงหลอดออกมาแล้วก็เหมือนกับการผลัดเปลี่ยนเซลล์ใหม่นั่นเองและจะทำให้ใบใหม่นั้นสวยงามมากยิ่งยิ่งขึ้นด้วยครับ
ครับผม ครับ อืมเดี๋ยวอาจารย์ผมขอดูตัวอย่างนิดหนึ่งดีไหมครับให้ทุกท่านได้เห็นด้วยอาจารย์ครับ เรื่องสำคัญเลยวันนี้ที่ผมตั้งใจมาหาอาจารย์นะ เอฟ ซี ผมพวกแม่ๆนั่นนะเนี่ย ส่วนใหญ่เลี้ยงบอนสีนอกตู้เยอะมากๆเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวผมอยากทราบว่าส่วนของอาจารย์เนี่ยรังบอนสีสวนแม่นางเนี่ยมีเคล็ดลับหรือวิธียังไงที่เลี้ยงบอนสีนอกตู้ได้งามมากๆเลย
ครับตัวอย่างบอนต้นนี้นะครับเป็นบอนสีมีชื่อว่า
ครับ อ่าเดี๋ยวให้กล้องดูใกล้ๆครับนี่กล้องดูใกล้ๆ
ไทยนิยมนะครับไทยนิยมนะครับแล้วก็เป็นบอน
โอ้ ลายสวยมากอาจารย์
เลี้ยงนอกตู้นะครับเลี้ยงนอกตู้จากที่หัวนี้ยุบออกไปวิธีการเลี้ยงนอกตู้ก็จะมีปัจจัยหลายอย่างหนึ่งดินดินผสมสองภาชนะนะครับถ้าเนื่องจากว่าบอนสีเป็นพืชที่มีการคายน้ำตลอดเป็นพืชที่ต้องการความร้อนชื้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงนอกตู้เราควรมีน้ำรองกระถางไว้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม อ่าฮะ ครับผมอ่า ครับผม อ่าครับ
เพื่อให้เกิดเขาจะได้สบายเหมือนเราเหมือนอยู่ในห้องห้องแอร์นั่นเองนะครับ
อ่า จำจำได้ไหมฮะที่ผมเคยบอกทุกท่านเลยว่า ปัจจัยที่สำคัญนะฮะคือน้ำนะครับ แล้วก็วัสดุปลูกดีกว่า เดี๋ยวมาขอความรู้อาจารย์ครับว่ามีวัสดุปลูกเนี่ยสูตรของอาจารย์มีอะไรบ้างนะฮะ
ครับวัสดุปลูกของรังบอนสีสวนแม่นางนะฮะดินหนึ่งส่วนต่อใบก้ามปูสามส่วน
ครับ ครับผม อ่า
จะอาจจะถ้าหากว่าบางบางพื้นที่อย่างภาคใต้หรือภาคเหนือหรือภาคอีสานจะไม่มีใบก้ามปูก็สามารถใช้ใบไม้ชนิดอื่นๆก็ได้
ครับ หรือซื้อที่ผมได้
ใช่ครับหรือของพี่เอนี่ขอบอกเลยว่ารังบอนสีสวนแม่นางเนี่ยเป็นลูกค้าประจำนะครับราคาถูกมากนะครับ
ของพี่อ่า เออ ใบใบก้ามปูล้วนๆนะฮะแล้วก็
ใช่
ผสมดินอย่างที่อาจารย์พูดนะฮะใบก้ามปูสามส่วนนะครับแล้วก็ดินนะฮะหนึ่งส่วนนะครับอ่า
ใช่ครับ ถูกต้องครับขอบอกว่าดินพี่เอดีมากๆครับใช้งามขนาดนี้คือว่าใช้ดินของพี่เอนะครับไม่รู้ว่าพี่เอมาวันนี้
อ่า นี่ นี่คือตัวอย่าง
นะครับ ก็จะได้ให้ติดรถมาด้วยนะครับอันนี้ตะละแม่กุสุมานะฮะ
อ่าแต่กล้องดูใกล้ๆเลยครับนี่
ครับอันนี้ยุบหัวไปแล้วกำลังแทงขึ้นมาใหม่นะครับถ้าหากว่าเราไม่มีจานรองน้ำนะครับเราก็จะใบไม้ปกคลุมให้มีความชื้นที่โคนต้น
อืม ครับ อ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ครับใบไม้ทุกชนิดยกเว้นใบยูคาลิปตัสนะฮะเนื่องจากมีพิษต่อดินต่อพืชด้วยนะครับเพราะเขาจะมีมีมีสารที่เป็นพิษต่อพืชนะครับแต่ถ้าใบใบที่มีรสจืด
นี่นะครับ เพราะ อ๋อ ครับผม อืม ครับผม ครับ
นะครับ
อืมดี
ใบไม้ที่มีรสจืดทุกชนิดถามว่ารสเปรี้ยวใช้ได้ไหมอย่างเช่นใบมะขามใช้ได้แต่ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสมถ้าใช้ปริมาณ เพียวๆเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีความเป็นกรด
อ่าครับ
นะครับ
อืมผมเชื่อว่านะฮะตอนนี้หลายๆท่านเนี่ยอยากจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่ารังบอนสีสวนแม่นางมีอะไรแบ่งปันมั่งนี่น้องเสือยืนรออยู่แล้วครับเดี๋ยวให้น้องเสือแนะนำเลยครับ
ครับ
อ่าไปดูด้วยกัน
อ่าอย่างเช่นต้นนี้นะครับสีมหาโพธิ์ครับถ้ารับหน้าสวนห้าสิบบาทนะครับเน้น
สีมหาโพธิ์ ไอ้ตัวนี้ค่อนข้างหายากนะ
ใช่ครับ
สีมหาโพธิ์เป็นบอนเก่าเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับเป็นบอนออกปลายๆครับ
ครับผม
กัดสีสวยมากครับสีมหาโพธิ์
อ่าโอ้โหห้าสิบบาทถือว่าถูกมากๆครับผม
ใช่ครับเพราะว่าเราขายส่งครับถ้ามาหน้าสวน
อ่า
อย่างอสงไขยต้นนี้หน้าสวนก็หนึ่งร้อยบาทครับ
ไอ้เห็นด่างเกยชัยด่างเกยชัย
นี่ครับด่างเกยชัย
นี่หายากครับทุกท่าน
บอนเก่าหายากครับ นี่ครับ
นี่
ถ้ามาหน้าสวนให้ราคาส่งครับห้าสิบบาท
นี่ ห้าสิบบาทเช่นกัน
หนึ่งร้อยบาท แล้วแต่ขนาดต้นครับ
นี่ต้นนู้นก็มีต้นนู้นก็มี
ใช่ครับ
ด่างเกยชัย
ใช่ครับ เหลือสองสามต้นครับ เพราะว่ามีลูกค้าประจำมาเหมาไปครับ
อืมติดต่อได้ทั้งเบอร์โทรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ทุกท่านทราบอีกทีนะครับ
ครับ
นี่อ่ามุกดาหารครับมุกดาหาร
นี่ครับมุกดาหารสวยๆ
นี่โอ้โห
ต้นละห้าสิบบาทเลยครับ ย้ำว่าราคาหน้าสวนนะครับ
ไม่
นี่ครับ ต้นนี้ก็บวรรัตนโกสินทร์ครับ โตมาจะกัดสีสวยมากครับ อันนี้
ครับผม อือหือบางทีนะครับทุกท่านบอนสีเนี่ยตอนเล็กกับตอนโตเนี่ยใบเขาสีต่างกันนะครับถ้าเกิดเรายังไม่รู้ว่าตอนโตเป็นยังไงเนี่ยถ้าเรารู้ว่าชื่อเนี้ยมันหายากเราก็เอาไปก็ได้นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างนะครับเขาจะชัดเจนตั้งแต่ตอนเล็กเลยนะฮะอย่างเช่นมุกดาหารอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเทพเทวฤทธิ์อย่างเงี้ยครับใบปลายๆอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะชัดเจนเลยนะครับ
นี่ครับชายชล
นี่
เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทเลยครับราคาหน้าสวนป้ายสวยๆ
อ่ะนี่ห้าสิบบาทนะครับ อ่า
นี่ครับ
จุดป้ายสวยจริงฮะ
ใช่ครับ รับประกันว่าป้ายทุกต้น
โห
เพราะว่าลูกค้าเอาไปถูกใจทุกต้นเลยครับป้ายสวยทุกต้น
แล้ว แล้วอย่างพรหมพิมานเลยครับพรหมพิมาน
ผมพี่ม่านถ้ารับหน้าสวนก็ห้าสิบบาทเช่นกันครับ
นี่นะครับพรหมพิมานห้าสิบบาท
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็อับสรสวรรค์
โหถูกมาก อันนี้อัปสรสวรรค์เออนี่วันนั้นมีใครถามหา
ป้ายสวยๆ
นี่
อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจชื่อก็เพราะครับ ชื่อมหาพลเป็นบอนเก่าครับ ถ้าหน้าสวนก็ห้าสิบบาทเหมือนกันครับ โตมาจะเป็นสีอย่างนี้เลยครับ
โห มหาโพธิ์นี้ไม่ค่อยเจอนะ
ใช่ครับ
โอ้โหที่นี่มีครบจริงๆฮะ
โตมาจะเป็นใบออกทรงยาวสวยมากครับ
ครับผม
นี่
กระแสบอนสีต้องบอกเลยครับทุกท่านไม่มีตกนะครับมีจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
นี่
ก็ต้นนี้
เฮ้ยอันนี้ผมชอบครับผมชอบ
ชื่อสัจธรรมครับ สีเขาจะเปลี่ยนไปตามฤดูนะครับ นี่ครับสัจธรรม
อ่าอย่างเช่นตอนนี้ฤดูร้อนครับ
ใช่ครับ จะออกสีแดงๆเข้มแดงอมดำครับ
อ่า ครับผม
นี่ครับ สวยมาก หน้าสวนห้าสิบบาทครับ
โอ้โหต้นใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับบอนสีอีกต้นนะครับ ที่ถ้าโตมามีเสน่ห์สวยมากๆครับ ชื่อนางรากสดนะครับ อันนี้ยังเป็นต้นเล็กอยู่
อันนี้เป็นบอนป้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับบอนใบยาวปลายครับ
อืม
ก้านแดงสวยมากๆครับ
บอนใบยาวและป้ายด้วยนะครับทุกท่าน โหนี่นี่ในมือน้องเสือนี่เท่าไหร่ครับ
นี่ครับ ต้นนี้หนึ่งร้อยบาทครับ ราคาหน้าสวนครับ
โหน่าสวนนะครับทุกท่านเน้นย้ำนะ
ใช่ครับ
นี่อ่ะแล้วต้นใหญ่กว่าล่ะครับ
ต้นใหญ่กว่าก็มีครับ ต้นใหญ่
นี่นี่ไม่ไม่ที่เห็นนี่คือใบมันใหญ่กว่า
ต้นเล็ก ใช่ครับ
เห็นว่า อาจารย์ช้างเคยพูดว่าที่สวนของอาจารย์ช้างที่ผ่าชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงผ่าชิ้นใหญ่ครับอ่าเพราะว่ามีหลายคนเคยคอมเมนต์เข้ามาถามผมว่าผ่าชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กอ่าเดี๋ยวอาจารย์ช้างอธิบายอาจารย์ช้างอธิบาย
ใช่
ครับ
ว่าทำไมถึงผ่าชิ้นใหญ่ครับ
อยากจะบอกว่ารังบอนสีสวนแม่นางจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือเราไม่เคยหาลูกค้านะเมตลูกค้ามาหาเรา
อ่าฮะ
เพราะเราจะสังเกตบอนสีต้นนี้นะครับ มีชื่อว่าเท้ารำไพสังเกตที่หลอดแทงออกมานะฮะแล้วผ่าชิ้นใหญ่
ครับ
ผ่าชิ้นใหญ่มันจะมีข้อดีหลายอย่างหนึ่งอันดับแรกคือไม่แผงนะครับ
ครับผม
สองนะครับเจริญเติบโตเร็วไม่เน่า
ครับ
สามชัวร์ นะครับตรงกับตามสายพันธุ์เลยครับ
อ่า ครับผมอ๋อแสดงว่าผ่าชิ้นเล็กเนี่ยโอกาสแผงมีใช่ไหมครับ
โอกาสแผงแผงมีเยอะมากนะครับ อย่างเช่นนางลากสดนะครับ
ครับผม
แผงออกมาชื่อว่านางถ้าแผงแดงทั้งหมดชื่อนางการอัคคีครับ
หมายหมายถึงว่าคืออย่างนี้ครับทุกท่านเอ่อลักษณะเขาจะเป็นบอนป้ายคืออย่างนี้ครับอ่าแต่ถ้าแผงปุ๊บเนี่ยจะเป็นแดงทั้งหมดก็คือชื่อว่านางการอัคคี
การอัคคีครับ
อ่าครับผมอย่างที่ผมเคยบอกทุกท่านเวลาจะหาบอนสีเลี้ยงนะครับหาที่ตรงสายพันธุ์เลยนะครับ อาจารย์ครับผมเนี่ยตอนที่ผมเริ่มเลี้ยงบอนสีใหม่ๆนะผมชอบต้นนี้มากๆเลยอาจารย์ผมพูดตรงเลยนะมันเป็นเสน่ห์ที่ว่าผมเห็นแล้วต้องเดินปรี่เข้าไปหาเหมือนเหมือนเนี่ยอาจารย์ตั้งอยู่เนี่ยอยู่มุมสวนของอาจารย์เนี่ยผมปรี่เข้ามาเลยผมอยากให้ทุกท่านทราบเหมือนผมจังเลยครับว่าเนี่ยมันชื่อต้นอะไรครับอาจารย์
บอนสีต้นนี้มีชื่อว่าไก่สุดสงวนนะครับ แต่กว่าจะกัดสีได้ขนาดนี้นะครับต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าประมาณ
ครับผม
ห้าถึงหก เดือนขึ้นไป จริงๆต้นนี้เป็นฟอร์มกอใหญ่มากเลย แต่มีมีคนมาขอซื้อเป็นหน่อไปนะฮะแล้ว
ครับผม แคะไปเลยอาจารย์
แคะแคะสดๆไปเลยฮะแคะสดๆไปเลย กัดสีแบบอย่างนี้ต้นแบบต้นแม่เลยนะฮะอ่าก็เหลือเหลือขนาดนี้แต่ตรงหน้าสวนก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ไก่สุดสงวนนะครับแรกๆเขาจะเป็นสีชมพูเล็กๆแล้วก็เริ่มขยายขยายขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดก็สามารถขยายได้เต็มใบกว่านี้อีกนะฮะ
อืม ครับผม ครับ อืมครับผม
บอนสีต้นนี้มีความคล้ายอีกต้นหนึ่งชื่อว่าม่านนางพิมพ์นะ
ครับ อ่าคล้ายมากครับอาจารย์คล้ายมากเลย
ครับแต่ม่านนางพิมพ์จะกัดสีชมพูหวานกว่านี้
ครับ
ถ้าไก่สุดสงวนจะกัดสีชมพูเข้มมาก
แล้วมานางพิมพ์ใบเขาจะบางกว่านี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใบบางกว่านี้ครับใบบางผิวเลยครับ
อืม อันนี้เป็นไม้ตระกูลไอ้บอนสีตระกูลไก่นะครับทุกท่าน
ตระกูลไก่ครับ
โหสวยจริงๆครับผมชอบมาก
เป็นบอนบ้านๆที่มีความสวยงามมีมีเสน่ห์มีมนต์ขลังครับ
ๆคือผมต้องบอกทุกท่านเลยนะครับว่าที่น้องเสือกำลังอุ้มอยู่เนี่ยผมใช้คำว่าอุ้มเลยนะฮะเป็นบอนสีตัวหนึ่งที่ผมหามาแรกๆเลยนะครับเพราะว่าดูความคลาสสิกของเขาดีครับเป็นบอนใบยาวนะครับแล้วก็ป้ายสวยมากนี่อ่ะผมให้ดูต้นไม้ก่อนนะฮะนี่ สวยจริงๆนะฮะเดี๋ยวให้น้องเสือเฉลยนะครับว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็มีวิธีการเลี้ยงและดูแลยังไงนะครับอ่าน้องเสือ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ต้นนี้ชื่อนางรากสดครับเขาเป็นบอนใบยาวครับ
โห
แล้วก็เป็นบอนพื้นเขียวป้ายแดงสวยมากๆครับ
ครับผม ครับผม
ครับ แล้วก็ก้านสีแดงอมดำมี
อ่าไปดูก้านกันครับทุกท่าน
เนี่ยครับมีเสี้ยน
อ่า
อ่าสวยตอนเล็กกับตอนโตนี่คนละแบบเลยครับ พอโตมาเป็นพุ่มสวยมากครับ นางรากสดเทวีครับ
อืม โหนี่อ่ะนางรักสดนะครับเดี๋ยวผมหยิบต้นเล็กให้ดูนะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูนะ อันนี้นะครับที่น้องเสือถือเนี่ยคือนางรักสดต้นใหญ่นะครับอันนี้ต้นเล็กครับนี่ นี่นี่ที่ที่น้องเสือแจ้งว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกท่านโหคุ้มมากๆหนึ่งร้อยบาทนี่ราคาหน้าสวนนะครับยังไม่รวมค่าส่งนะฮะ นี่ตอนนี้มีหนึ่งต้นสองต้นสามต้นนะฮะเห็นว่ามีประมาณสิบกว่าต้นใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับ
อ่า คือโชคดีมากที่วันนี้ได้มีโอกาสแวะลางบอนสีสวนแม่นางเพราะว่านอกจากได้เจอของหายาก โหอย่างเดียวเหตุผลเดียวผมว่าน่าเพียงพอแล้วแหละและเหตุผลที่สองคือวันนี้ราคาบอนสีที่น้องเสืออาจารย์บอกไปเนี่ยเรียกว่าใช้คำว่าโคตรถูกนะฮะขออนุญาตใช้คำนี้นะเพราะไม่รู้จะใช้คำไหนเป็นดีไปกว่านี้แล้วนะฮะ
ค่ะต้องการแบ่งปัน
เออเนี่ยครับ
ครับต้องการแบ่งปันครับ
ใช่ก็จุดประสงค์ของอาจารย์คืออยากให้อนุรักษ์บอนเก่าใช่ไหมอาจารย์
ใช่อยากให้ทุกคนได้มีการอนุรักษ์บอนเก่าไม่ว่าบอนเก่าบอนใหม่ก็แล้วแต่
อ่า ครับ อ่า
ถ้าบอนใหม่คือพัฒนาสายพันธุ์ให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ลูกหลานได้ได้มาสืบต่อถ้าบอนเก่าเราซึ่งของเรามีจุดประสงค์
ครับ ครับ อ่า
ที่เราจะอนุรักษ์บอนเก่าซึ่งเรามีครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
ที่บ่มเพาะเราให้รู้จักการอนุรักษ์บอนเราก็จะเลี้ยงบอนเก่าไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่
ครับ อืม
รังบอนแต่ละรังบอนเขาจะสร้างลูกไม้หรือจะอนุรักษ์บอนเก่าแต่เรามีจุดยืนที่แน่นอนคืออนุรักษ์บอนเก่านานาชนิดครับ
ครับ บอกได้เลยว่าผมรู้จักสวนบอนสีมาหรือว่าเป็นร้อยที่ฮะที่นี่ที่เดียวเลยครับที่ว่าเรียกบอนเก่าตอนนี้ให้อาจารย์แนะนำว่าสวนอาจารย์ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้รางบอนสีสวนแม่นางอยู่ที่อำเภอไทรโยคนะครับจังหวัดกาญจนบุรีมาเยี่ยมได้นะครับเป็นทางผ่านสองอำเภอคือ อำเภอทองผาภูมิ
ครับ
และก็อำเภอสังขบุรีนะครับมาเยี่ยมได้ในราคามิตรภาพราคาถูกนะครับถูกแบ่งปัน
อืมไม่ เรียกว่าน้องเสือเนี่ยจะจะประจำการที่นี่ทุกวันนะฮะเดี๋ยวน้องเสือแนะนำนิดนึง มาแล้วได้อะไรกลับไปครับนอกจาก ของดีแล้วเนี่ยอ่ะนี่
ถ้ามาที่สวนเราก็จะได้ไม้ที่ชื่นชอบติดไม้ติดมือกลับไปครับไม่เสียเที่ยวครับ ถ้าใครมาก็แวะชมได้ครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
อ่าฝากเบอร์โทรไว้ครับเบอร์โทร
ยินดี เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ครับ อันนี้เบอร์โทรผมนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ของพี่ช้าง ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ดหกสามหนึ่งแปด ครับ
อ่าเดี๋ยวผม
เรามีของฝากของแถมให้ทุกครั้งที่กลับไปครับ
อันนี้เรื่องจริง confirm confirm เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์อาจารย์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ ใครเมื่อกี้ที่ผมถ่ายไปเนี่ยอยากเห็นได้อยากได้ต้นไหนเนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะครับแล้วก็มาถามผมหรือโทรมาหาเบอร์อาจารย์ช้างกับคุณเสือได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ